เฮ้ยโยสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ใน New C นะครับนะ ก็
เฮ้ยเดฟ
จะมาเดินเล่นนะครับ
โปรมึงเยอะจังวะ
ใครวะ
Hack my server
ไม่
Hack my server
<laughs> ไม่เซิร์ฟมันแพมคุยอะไรของมัน เอาผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับ ต้องปิดหรอกก็จะไปคุยนะครับ ก็ เมื่อก่อนมันจะมีภารกิจหนึ่งที่มันแบบว่าฮิตมากเลยนะครับ คนฮิตมากเลยที่จะทำนะครับ ตอนนั้น
พี่ทูเหรอพี่ทูปะเนี่ย
ก็คือแบบว่า ทุกคนเนี่ยจะมาวิ่งเล่นกันในเซิร์ฟเยอะมากนะครับ นั่นก็คือภารกิจ quest กล้วยนะครับนะ ซึ่งทุกคนแม่ง คือจะมาเอา XP เมื่อก่อนมันจะเป็นน่าจะประมาณ 1,500 หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะ 1,500 ครับ ตอนนี้มันปรับเหลือ 500 ซึ่งมันดักทางหรือ 3,000 วะไม่แน่ใจนะ มันก็ค่อนข้างเยอะนะตอนนั้นอาจจะ 3,000 เท่านี้เลยนะ รอบละ 3,000 10 รอบก็ 30,000 100 รอบก็ 300,000 นะครับ มันก็คือ แม่งวิ่งกันทั้งวันครับ วิธีการทำก็ง่ายมากก็ต้องมี banana นะครับมีกล้วยนะครับ กดรับ quest มานะครับนะ แล้วก็วิ่งไปตามจุดที่มันขึ้นสีขาวนะครับ นั่นก็คือจุดแรกนะครับ เราก็จะไป วิ่งตึ๊ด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  ซึ่งเมื่อก่อนโหแย่งทำเงินเยอะมากคือแบบ ภารกิจนี้มันเป็นภารกิจเจ้าที่ใน safe zone นะ แล้วก็ คนสมัครมาแล้วก็ทำ season pass กันนะครับนะทำ season pass แล้วก็มันก็จะได้ XP ตรงหน้าป้ายชื่อนะครับ XP หน้าป้ายชื่อก็จะเยอะนะครับ ราวละ 3,000 กว่า ไม่รู้ว่ามีพรีเมียมจะคูณให้หรือเปล่านะ ได้เพิ่มหรือเปล่า นี่วิ่งมาจุดแรกนะครับ แล้วก็ go to the toilet นะครับ ก็ไป toilet ห้องน้ำ ห้องน้ำน่าจะอยู่ข้างหลังฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไป พอวิ่งไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็วิ่งกลับมาตรงที่ มันแลกจุดท้ายก็จะได้ชุดกล้วยนะครับ ภารกิจก็คือ ได้ banana shoot นะครับ ชุดนะครับ ง่ายมาก มันก็ไม่ได้ยาก เมื่อก่อนคือแบบว่า เห็นคนทำกันเยอะมากเลยนะ แบบว่าโห ถ้าเกิดว่าเข้ามา trade ของหรือว่าทำอะไรเนี่ยต้องเจอคนอะ มาทำ quest โง่ๆอันนี้ ซึ่ง dev มันแก้เพราะว่าผมเนี่ยแหละ เพราะผมเนี่ยแหละไปทำคลิปบอกคนอื่นนะ แล้ว dev มันก็ดูคลิปใช่ไหม แล้วพอคนมันทำเยอะ dev มันก็แก้ครับ ปรับเหมือนเป็นช่องโหว่ของเกมนะ ซึ่งมัน ก็ไม่เชิงว่าเป็นช่องโหว่นะ มันก็แบบตั้งมาให้มันแบบเป็นภารกิจที่น่าทำคนก็เลยเข้ามาเนี่ย แล้วก็มาแลกนะง่ายๆ แล้วก็ไปไหน ไปตรงนี้ แค่นี้ นี่ได้ละ 9,000 90,000 โอ้มันคูณ3นะ แสดงว่าผมก็ได้คูณด้วยนะ 900,000 90,000หรอ มันเท่าไหร่เดี๋ยวดอลลาร์ quest มันเท่ากัน หน่วย10ร้อยพันหมื่นได้ 90,000 ดอลลาร์นะครับ ก็คือง่าย ง่ายที่เชี่ยเลยภารกิจ โอเค ก็พอเสร็จแล้วเราก็ดิสออกจากเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ เข้ามาใหม่ภารกิจก็จะเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็แค่นี้แหละภารกิจมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ อันนี้ก็ ภารกิจเอานิ้วมาแลกนะครับ ก็ยังทำได้อยู่สำหรับใครที่มีนิ้วในช่วงฮาโลวีนนะครับ ซึ่งผมมีหรือเปล่านิ้ว นิ้ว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 อันนี้ไว้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ถ้วยคริสต์มาสเฮ้ยนิ้วเราไม่มีไว้ทุกคน โอ้ ไม้ไม่ใช่นิ้ว น่าจะ แลกไปหมดละ ภารกิจก็ ใครยังมีใบ quest แต่ละ กิจกรรมเราก็ยังทำได้นะได้250 4,000โอ้อันนี้ได้ 4,000 4,000 4,000 นี่ก็เยอะอยู่นะ แต่มันทำค่อนข้างยากไง นี่ใช้หอกตีอะไรเนี่ย อันนี้ก็ยังได้กล่องนะ ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้ไอศครีมซึ่งผมไม่มีละ ใบ quest ก็ถือว่าเป็น item rare ไปหมดแล้วนะครับนะ บางอย่าง โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แหละ มาเดินเล่นนะครับ อันนี้เค้ก Happy Birthday to you เอาไปทำอะไรได้วะเค้กเนี่ย แปลกดีจัง โอเคครับ ก็ภารกิจกล้วยนะ ใครยังอยากมาทำก็ มาทำกันได้นะมาเดินเล่น แบบว่าไม่รู้จะทำอะไรก็ลงมานะครับนะ ส่วนตัวก็ไม่ทำละ quest มันปัญญาอ่อนมาก ได้น้อยนะครับ เสียเวลา ไปฟาร์มผีน่าจะไวกว่า ไว้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ